สวัสดีค่ะดิฉันนางพวงเพชรพานทอง เป็นครูประจำฐานการเรียนรู้ชุมนุมปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ โรงเรียนบ้านยางงาม ทางชุมนุมของเรานะคะ ได้มีการจัดการเรียนการสอน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ปฏิบัติจริง จุดประสงค์ของการทำปุ๋ยหมักนะคะ ก็คือลดปัญหาเกี่ยวกับขยะใบไม้ภายในโรงเรียน เนื่องจากโรงเรียนของเรามีจำนวนต้นไม้เป็นจำนวนมาก เมื่อมีจำนวนต้นไม้เป็นจำนวนมากแล้ว ใบไม้ก็จะมีจำนวนมากเช่นกัน ถ้าเราไม่ได้นานำมาทำปุ๋ยหมัก เราก็จะต้องนำไปเผาทิ้ง เมื่อเผาทิ้งมันจะก่อให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับมลพิษทางด้านอากาศ แล้วก็จะช่วย ช่วยเพิ่มปัญหาเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนด้วย ดังนั้นทางโรงเรียนของเราก็คือได้เล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้ก็เลยได้จัดทำเกี่ยวกับชุมนุมปุ๋ยหมักขึ้นมา ประโยชน์นะคะ จากชุมนุมปุ๋ยหมัก ปุ๋ยที่ได้จากการหมักที่ผ่านระยะเวลา สาม เดือน ก็จะนำมาใส่ในแปลงเกษตรของโรงเรียนนะคะ แล้วก็ต้นไม้ต่างๆภายในโรงเรียน ก็จะนำมาใส่ในแปลงเกษตรของโรงเรียนนะคะ แล้วก็ต้นไม้ต่างๆภายในโรงเรียน แล้วก็ยังทำเกี่ยวกับ อีกส่วนหนึ่งทำเกี่ยวกับน้ำหมักชีวภาพ น้ำหมักชีวภาพของเรานะคะ ก็จะเป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างนักเรียน แม่ครัวแล้วก็ชุมชน เพราะทางโรงเรียนได้ไปขอเกี่ยวกับเศษผักของร้านค้าชุมชนบริเวณภายในโรงเรียนนะคะ เพื่อนำมาหมักเป็นน้ำหมักชีวภาพ ประโยชน์ของน้ำหมักชีวภาพหนึ่งก็คือการนำมาพ่นฉีดบริเวณแปลงผักของโรงเรียนบ้านยางงาม สองก็คือการนำน้ำหมักชีวภาพเนี่ยไปใส่เพื่อบำบัดน้ำในบ่อเลี้ยงปลานิลของทางโรงเรียนบ้านยางงาม สามนะคะก็คือเศษอาหารเศษผักผลไม้ที่เหลืออยู่ในถังหมัก เราสามารถนำไปใส่ในบ่อเลี้ยงปลานิลของทางโรงเรียนได้เลย เพื่อเป็นอาหารของปลานิลต่อไป หมักและปุ๋ยหมักชีวภาพนะคะ ก็ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติและทำปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ เพื่อไว้ใช้ในโรงเรียนจริง และได้เน้นความรู้และให้นักเรียนเห็นถึงประโยชน์ของปุ๋ยหมักและน้ำหมัก เพื่อให้นักเรียนเนี่ยนำความรู้ที่ได้ในโรงเรียน ไปใช้ในที่บ้านหรือไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองต่อไปค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ